เอาละครับวันนี้ pb อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับผมตอนนี้นะครับมีซีรีส์มาใหม่ประจำสัปดาห์เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่โอ้โหมีแต่ปืนดีๆทั้งนั้นนั่นก็คือซีรีส์เอ่อโบป่ะโบโบ ก็เป็นซีรีส์สายฟ้านะครับผมอ่าก็เป็นซีรีส์สายฟ้าจริงๆเนี่ยไอซีรีส์นี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเอ่อผมเรียกว่ามันชุดแรกละกันชุดแรกเนี่ยมันเคยเป็นมันเคยเอ่อปืนพูดไงเดีย ชุดแรกเนี่ยมันเป็นพวกปืน โอ เอ เอส ซี พวกคิดอะไรพวกนี้นะน่าจะประมาณนี้นะไม่รู้ว่าผมมีครบหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปืนมาใหม่เว้ยและคือพูดเลยว่าแต่ละปืนในเนี้ยแม่งมีแต่ปืนดีๆทั้งนั้นครับโดยเฉพาะปืนนี้ครับผม คา เก้าแปด เค ที เอส อาร์ Bolt นะครับผมนะ Bolt Bolt กูเป็นหมาแล้วนะ เออนะครับผม <laughs> โทษทีเอาเป็นว่าเรียกว่าซีรีส์สายฟ้าแล้วกันนะครับผมก็คือเนี่ย คา เก้าแปด เค ที เอส อาร์ ตัวเนี้ย damage หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ซองซอมบี้ Slayer นะครับผมน่าโอ้โหคือเอาง่ายๆเป็นแต่ปืนดีๆนะครับผมมาเดี๋ยวคลิปนี้เข้าไปเล่นให้ดูนะครับว่าปืนมันดีจริงหรือเปล่าหรือว่าผมโม้ไปเองหรือเปล่านะครับผมนะเออเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดจริงไหมนะแต่ว่าก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง taplaygame มาด้วยนะผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง taplaygame นั่นเองเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่แล้วหรอ คือพูดยังไงดีจะซื้อทุกปืนดีไหมก็มันไม่รู้ดิว่าคุณดูจะโอเคหรือเปล่าถ้าผมเล่นทุกปืนนี่มันก็ มันก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันพูดยังไงดีปืนมันก็แต่ละกระบอกอืม เล่นทุกปืนแล้วกันเนาะ ทุกปืนทุกปืนแล้วกันนะครับ ซื้อมาอย่างละวันพอนะครับซื้อมาอย่างละวันพอนะครับแต่คาก็แปดนี่ไม่ซื้อไม่ได้นะครับจริงๆไม่ซื้อเล่นไม่ได้เลยนะครับ อ่าเนี่ยดูอย่างละในการ <laughs> อย่างละหนึ่งนะครับ เนี่ยดู ยังไม่หมดเนี่ยมีซอมบี้มีโอ้โห ดู เออ มาซีรีส์เบลเบล ในซีรีส์ก็จะมีนี่ อาร์ เอช Bar นะครับ เอช เค สี่หนึ่งหก เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด เอ่อ เอ็ม เอส บี เอส อ่าแล้วก็ S เอ่อ เอ พี ซี ไนน์ ดี เจ็ด โอ้โห ดี เจ็ด ไม่เป็นปืนที่มันขาดไม่ได้จริงๆนะครับผมแล้วก็มี เอ่อคาเก้าแปด ที เอส อาร์ แล้วก็ซอมบี้เออโอเคประมาณนี้นะครับ <laughs> เออซื้อมาหมดเลยอ่ะก็เล่นขำๆแหละคนดูคลิปนี้นะครับเออเดี๋ยวให้ดูว่าปืนมันดีจริงหรือเปล่านะครับผมและที่สำคัญเลยคือซีรีส์นี้ก็มีเอฟเฟกต์นะครับมีเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนมีเอฟเฟกต์เวลายิงโดนศัตรูแล้วก็มีเอฟเฟกต์เวลาสับอาวุธหรือเปล่าหรือเอฟเฟกต์ปืนพื้นฐานอ๋อเอฟเฟกต์ปืนเออมีเอฟเฟกต์ปืนที่แบบเวลาถือก็มีนะสายฟ้าเปรี้ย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 เลยนะครับผมนะได้อยู่กับผมนี่แจ๊แจ๊มาเดี๋ยวเราไปหาห้องเล่นดีกว่าคลิปนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับผมแต่ว่ารอบแรกเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นปืนกลก่อนละกันนะครับผมอ่าฉายาที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นฉายานี้ละกันนะครับอ่าไปเดี๋ยวไปหาห้องเล่นกันเลยดีกว่าครับไปครับ มาคุณเดี๋ยวมาคุณแจ๊คคุณต้องช่วยผม เอ่อรีวิวปืนรีวิวปืน มันไม่เหมือนรีวิวปืนนะกูมาเล่นเฉยๆอ่ะเออ
เอารีวิวปืน เฮ้ยปืนสายฟ้ายิงแบบ
เออ
เปรี้ยงป้างเลยป่ะ
ยิงแบบพิก ยิงแบบปิกาจูอ่ะ
<chuckles>
อืมยิงแบบปิกาจูอ่ะ ที่อยู่ในเกม
ทันเดอร์โบ เฮ้ยคนละบิกาจูอันนั้นปิกา
<laughs> ปิกาแซกอะป่านะโอ้กดเถอะแซกกดเถอะกดเลย
ปิกาจุดจุดจุดแล้วกัน อะไร อ่ะกดอ่ะอ่ะอ่ะ
กดเลย
อ่ะแล้วให้กูอยู่อีกฝั่งด้วยคือ
เดี๋ยวดิกูรอไปก่อนเดี๋ยวค่อยโยกมาเดี๋ยวแซกค่อยโยกมาโอเคปะ เอออุ้ยสวยว่าอุ้ยซีรีส์นี้มันเอาจริงก็สวยนะเนี่ย
อันนึง เอฟเฟกต์มาเต็ม
อืมเอฟเฟกต์มันมาเต็มมันเอฟเฟกต์เออซีรีส์นี้มันเอฟเฟกต์มันมันดีอยู่แล้วนะพูดถึงอ่ะมันมีสายฟ้าเปรี้ยๆเปรี้ยๆอ่ะ เฮ้ยอ่า อืม อันเด เฮ้ยเฮ้ย อันเด เฮ้ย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  ไม่เอาไม่เอา
แต่ดอกแรกฝนฝนตกไม่แรงไง ไฟฟ้าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
เออสายฟ้าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มันยังเบาๆอยู่ดิ เฮ้ย อ่าคุณแซงคุณก็เกินไปอุ้ยทีมผมดูด้วยผมอยู่กับแคนอะไรผมอยู่กับแคน
นี่
sniper คุณอย่า อืม
อ๋อคน อ่า
เด้
เปิดมีเจ็ดแม่งเลยกูอะ
เขาบอกว่ามาแบบมีเป้าหมายคืออะไรวะ แซก
มาแบบมีเป้าหมาย
ต้องช่วยกูนะ
เตรียม เตรียมตัวโดนเตรียมตัวโดน
เอ้ยเอ้ยใช่ป่ะ เอ้ยใช่ป่ะเอ้ยใช่ป่ะ ดี ดี เอ้ยใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์กูไม่ได้ทำกับข้าวเองกูเตะ ถ้าดูนะครับ
ใครเหล่าพี่ตาได้ยี่สิบ
เอาไปเด็กส่งแก๊สไปแล้ว ไอ้จริงเปล่า
เฮ้ย
จริงหรือเปล่า
มาดิ อืม แซกแบ่งกูคนละสิบบาทเร็วเร็ว ได้ ทั้งหมดอ่ะคุณทรงคุณแซกเชื่อ อืมอืม อืม
ไอ้อยู่ข้างหลังกูวะ ได้ ผมไม่ได้เล่นนี้กับคุณ
ไอ้
มาอย่างเงี้ยผมได้ ได้เลย
เอ้ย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 โดนโดนป่ะโดนป่ะโดนป่ะ เฮ้ยคนไม่เข้ามาเลยวะ มันไม่เต็มแปดอ่ะ เนาะ
อืม น้อยอย่างน้อยอย่างน้อย
น้อยเออน้อยน้อยเลยตอนเนี้ย
น้อยน้อยน้อยแล้วน้อยอะ
อ๋อน้อยแล้วน้อยด้วยเออ เด้
ได้ ได้กูเล่นอีกอย่างเล่นอีกอย่าง กูเล่นอย่างนี้เล่นอีกอย่าง ได้
สู้ไม่ไหว
หัวใจของเธอเอาไปเลยเอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวอุ้ย
มีก็มี
เสร็จ โอ้ดูอ่ะดูก็พิมพ์ดิได้เออพิมพ์โคตรไวอ่ะไอ้เชี่ย
น่าน่าจะพิมพ์มาแล้วหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไง เออน่าพิมพ์มาแล้วโอ้คนน้อยเกินโอ้แสคนน้อยเกิน อืมคนน้อยเกิน เออจะเหล่ากูจะเหล่ากูตัวพิบตัวพิบเออเจอ เอ้ยอะไรแจ็คอย่า เอ้ยแจ็คอย่าแจ็คอย่า
มันปั้นไว้เหรอ
แจ็คอย่า
ได้ ได้ไม่เห็นหรอ
เอ้ยเอ้ยอะไร เล่นกูเล่นกูแจ็คเล่นกู เอ้ยเอ้ย โอ้ตัวพิบโอ้ ตัวพิบไม่เท่าไหร่กูยิงก็จะโดน ก็คนจะเข้ามานี่คือไม่ใช่เล่นๆเลยคุณแซคผมว่าจบตอนนี้เราต้องไปหาห้องเล่นกันแล้วล่ะนะครับนี่ผมมีปืนมากมายที่จะเล่นโชว์
ใช่
ให้คนดูแล้วคุณแซคไอชิบหายเฮ้ย
ไม่ต้องโชว์กูหรอก โชว์ให้เขาดูก็พอ
อ่า อ่า ได้ จัดให้เอ้าเพื่อน นี่
เฮ้ยได้
ฝั่งฝั่งคุณเขาเกียร์ผมก่อนนะผมเลยต้องเกียร์คุณ เฮ้ยเกินไปว่ะเฮ้ยย่า
มันมีอะไรเยอะแยะจังวะ กูกล้าไม่ถูก
อุ้ย เกินไปเป้าหมายฝั่งตรงข้ามก็คือคิงดากอนยังไงล่ะ
บอกว่าข้างบนนี่ไหม
ไหนอยู่ไหนลงบนไหน มีหัวใจสวนว่ะมีหัวใจสวนว่ะ ไม่ใช่ แบงค์เบดปลอมไม่ใช่แล้วเจมส์ครับแบงค์เบดปลอมครับอันเนี้ย นี่เด้
อ้าวโหเห็นนอนตายอยู่นี่ไปตรงนู้นแล้วเหรอ
เฮ้ยอ่านตูดว่ะอ่านตูดว่ะอ่านตูดอ่านตูดอ่ะอ่านตูดแล้วอ่านตูดแล้ว อ่านตูดแล้วเห็นตาตายตรงไหนนะเห็นตาตาย เห็นตาตายอ่ะ อันเด
โอ้ย
เฮ้ย นี่ไงอืมนี่นี่ คนมันน้อยครับก็ตรงนี้อาจจะต้องตัดเยอะเลยนะครับไปคุณแซคไปหาห้องอื่นดีกว่านะคุณแซคเรามาเริ่มกันต่อนะครับมาห้องนี้
มา
อุตส่าห์เอาด่าน Burning Hall ด่านสุด basic
มาให้เล่นนะ
ด่านเออเอาเลย
จะได้รู้สึกจะได้
เออจะได้
ไม่เป็นไรแต่กระดาษนี้ก็ได้
เออมาเล่นมาเรามาคุยกันเรื่องปืนต่อ เนดูซี เสียดายถ้าไม่อยู่ฝั่งนี้ โอ้โหตัวโอ้โหตัวพัง
คุยกับผมคุยยากเลยนะ
ไหนคุยกับผมคุยยากอะตรงไหนคุยยากอะมาเนี่ย เฮดูซีก็เป็นปืนดีอะ แล้วแต่คนชอบเลย ยิง ยิงหัวดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ยิงตัวนี้มันไม่ธรรมดา อ่าเรียบร้อยจัดไป ล่วงอืม ล่วง
อืม
เรียบร้อยล่วง นะ คือผมเล่นปืนเนี้ยผมไม่แม่นหัวนะผมพูดไว้ก่อน
อ๋อมันอยู่ข้างบน
<laughs>
กูก็หาไปเถอะ
เฮ้ย จ้า
เนี่ยรู้จักว่าบ้านบ้านเลดเดินไถอะ
เฮ้ยบาเลตเดินถ่ายไปเท่าไหร่ใครปั๊มเลือดได้วะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
เออขอบคุณครับ โอ้โหห้องนี้เขาเดือดกล ห้องนี้เขาเดือดเดือดกลนะครับผมนี่
ดวด ดวดคืออะไรครับ
บวชบวช
<laughs>
เดี๋ยวโกนหัวเลยแล้วกันไป ห้องนี้เขาเดือดกลนะ
เออเดือดเดือดจริง
เออห้องนี้เดือดกลจริงวะ
ลุยกันไม่พักนะ
เออห้องนี้เดือดกลห้องนี้เดือดกล โอ้ยโอ้ยเดือดกลจริงห้องนี้เดือดกลมาก
นี่นี่คือถ้าไม่บอกถ้าไม่บอกนึกว่าหมดเฮดฮันเตอร์นะ
เออเขาเดือดกลห้องนี้
เขาบล็อกบล็อก
เฮ้ยโบอะ
เอ
โบอะ
อ
โอ้โหเขาเดือดกลน่ะ เขาเดือดกลกันเกินนะห้องนี้เข้าผิดห้องว่ะเข้าผิดห้องว่ะ
ไม่
โอ้โหกูหยิบจีเจ็ดมากูกะยิงแบบหลายตัวนะไม่ได้ยิงเลยต้องเปลี่ยนปืนมาเล่นเดี๋ยวแป๊บนึงต้องเปลี่ยนปืนมาเล่นปืนเนี่ยหาตัวยืนยิงในบ้านนี่เออไม่ได้ได้โปรโมทอ่ะ
เออ ไม่ทันได้โปรโมท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาจบไป
จบไม่เอาให้แล้วคนอื่นกูไม่ดู เอาไงจะอยู่ฝั่งไหน มา ให้เลือก
โอ้โหเนี่ยไปกดเลย
เข้าใจป่ะว่าให้เลือกอ่ะเข้าใจว่าให้เลือกจะอยู่ฝั่งไหน เด้เด้ เด้
มันเด้งผมกด กดน้ำเงินไปแล้วไปดูในคลิปได้เดี๋ยวไปดูในคลิปได้
อุ้ยเกมหลุดอุ้ยเด้งไปอยู่ฝั่งนู้นว่ะ
มาดิมาดิ
กูชอบอ่ะกูชอบ
แล้วกูว่าเอาจริงแล้วกูว่าเอาจริง
ไม่ได้เอาจริง
แล้วกูว่าเอาจริงไง
ไม่ได้เอาจริง
เนี่ยแล้วก็คนดูก็ดูกันนะครับว่า
นี่ก็อยู่ฝั่งแซฟกันเดียว
มันแกล้งเพื่อนมันมีความสุขดีแค่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้สัส ไม่จริงหรอกคนดูเขาไม่โอ้คนดูเขาดูไม่ออกหรอก
นั่นไง นั่นไง
ไหนอยู่ไหนมาแล้วมาเล่นมาเล่นด้วยกันปะ
นี่ครับแต่ เลงแต่กูเนี่ยแหละ
ไม่ได้เลงก็หาเลงหลายคนแล้ว
กูเชื่อได้ไหมเนี่ย
เสียดายเด็ กูไม่เคยโกหกคุณแซคหรอก
อือหือ
ไม่โดนอะไรกัน นี่แน่นี่แน่
มันเยอะจังล่ะ
เฮ้ยคนเข้ามาแล้วปะ นั่นแน
อื้อหือ่
จะคริว
เยอะจริงๆเยอะจริงๆฝั่งนู้น
อุ้ย
อยู่แต่ไกลหินนั่นน่ะ
ไหนกันอยู่กับหินนะหินนะ
อ๋อไม่ใช่
อยู่กับหิน อยู่กับหิน หิน
เฮ้ย
เฮ้ยตัวพิบ
เฮ้ย อือหือ
อยู่แต่กับหิน หินแหละดีเน่หินเลย เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ไหนปะ เฮ้ยสน ไหนวะ เออ เออ
นายเป็นหงอคง
เออ
อยู่แต่กับหินนะเกิดมาแต่หินนะ
เออ เหงาคงเหงา เอ้ย มาดิดิหืมโอ้โห พูดถามจริงเถอะ
ไหนดูซิอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยเฮ้ย
ยังไง
แหม ที่ต้องหย่อนระเบิดมาตลอด ทำไมอย่าให้ทางเอาข้าวให้เรื่องไง แคท
ทีเด็ดเจ็ดเลยนะเว้ยทีเด็ดเจ็ดเลยนะเว้ย
อีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยอยา เอ้ยอยา
ไม่เงย
เกินไปอ่ะแฟงผมไม่ได้เคยทำอะไรคุณเลยอ่ะ
เหลือ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็
แม่งมายันบ้านเลยสัส
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนขอทางหน่อยเว้ย เฮ้ยเอายายาไปปั๊มวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหดา
อุ้ยหัวใจตรงนี้ว่าไม่เธอ
เอ อมาไม่เจอ แต่ว่าหัวใจดูจะมาไม่เจอ อันนี้ โอ้โห โอ้หาไม่เจอเลยอ่ะโอ้หาไม่เจอ
หาไม่เจอหาไม่เจอ
หาไม่เจอเลย
ว้า
ไอ้สัตว์เนี่ยแล้วมันมีคนยืนตรงนี้ไงไอ้แม่ง
<laughs>
แม่งยืนเนียนเลยแม่งยืนเป็นตัวแทนไปเลยอ่ะ เฮ้ยดีดี ดี เฮ้ยอืมมาดิดิอืม
บ้านไม่ใช่ safe zone อีกต่อไป
อืมฝั่งหมันไส้ฝั่งตรงข้ามหมดเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โห
หมัดไส้จริงเหรอเจ๊
โอ้โห โอ้โหเริ่มโดนโอ้แม่งโอ้เริ่มโดนว่ะโอ้ ฝั่งตรงข้ามก็อยู่แต่ในบ้านหรอกเธอ โอ้ร้อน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  ร้อนร้อนหาห้องยากเหลือเกิน
ลูกซองแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวถือทางกาแฟเล่นก่อน ปืนดีปืนแรง แรงอย่างกับบาเลตแต่ก็ยังไม่เท่าบาเลต แต่ก็หนึ่งนัดอยู่ดีนะครับหนึ่งนัดอยู่ดีนะครับ โอ้โหอยู่ผิดฝั่งปะเนี่ยครับ โอ้ปาระเบิดไม่พักเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ no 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 โอ้ปาระเบิดไม่พักเลยนะ เอาศูนย์แปดนัดด้วยเออ
อืม
ค่าเก้าแปดก็ยิงง่ายๆครับก็เอาเอาง่ายๆเลยเล่นเหมือนบาเลตอะแบบพยายามยิงให้โดนหนึ่งนัดอะก็ตายแต่บางทีก็ยิงตัวร้อย ร้อยสามสองหรือตัวแบบใส่ก่อยี่สิบหนึ่งนัดก็ไม่ตายก็มีนะแต่โอกาสน้อยมากโอกาสน้อยเหมือนกันไม่มากอะก็มีโอกาสอะเออมีโอกาสอยู่ประมาณนึงอะอืม แต่มันก็แรงร้อยอยู่ดี โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้มีคนปั๊มเลยแล้วว่ะ
อุ้ยเออเรียบร้อย
โอ้ ซึ้งในน้ำใจแต่พอได้ปั๊มเลือดจากเขาทีไรไม่คุ้มซักที อืม
อ๋อปั๊บปุ๊บแตกเลยไหม
เออปั๊มปุ๊บแตกปุ๊บแตกเลยอะแต่ตอนนี้ยังได้อยู่อ่ะ อืม
เฮ้ยมีคนเล่นแก๊สมีคนเล่นแก๊ส
เฮ้ย ไม่โดนได้วะอุ้ยโอ้โหนี่ไง แม่งเลือดกูปั๊มมาเต็มเขาปั๊มให้กูอย่างเต็ม
รู้รู้สึกว่าจะโดนโดนอะไรเยอะแยะเลยนะ
อืมห้องนี้โดนอะไรเยอะๆเลย
นี่เดี๋ยวไปดูตามในเกมดีกว่า เขาทำอะไรกันวะ โอ้โห
เห็นปะ
มาโควะเนี่ยมาโควะเนี่ย
ไม่ได้มาไม่ได้มาโคไม่มาโค
โอ้รัวเกิน
รุ่นนี้ไม่มาโคอยู่แล้วนี่
นี่
นี่นี่นี่ถังแก๊สลอยมาใส่กูเลย นี่
เฮ้ยเฮ้ยไปเข้าบ้าน
โอ้โหหนึ่งนัดไม่ตาย
จบเรียบร้อยไอ้ฉี
มาสุดท้ายละเดี๋ยวเราจะมาปิดจ็อบกันด้วยปืนที่ แน่นอนว่า ผมชอบที่สุด ไม่ใช่ไม่อย่าเรียกเรียกว่าในซีรีส์เนี้ยผมชอบนี้มากที่สุดละเห็นปะ ซอมบี้สวยจริง สวยว่ะ เชี่ยซอมบี้สวย ปืนสวยเลยอ่ะอู้
แนบเลย
เฮ้ยแหลมเลยแหลมจริงอุ้ย
อืม
อ่า ปืนสวยปืนสวย ปืนสวยปืนดี
ผมมอบหัวใจให้เธอโอ้ย
โอ้ซีรีส์
นี่
ซีรีส์สายฟ้ารอบนี้นี่ทำดีจริงว่ะ รอบนี้ทำดีมากเลย เออเว้ย เอาปืนดีเอาปืนดีๆมาทั้งนั้นเลยส่วนมาก มา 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 มา
อุ้ยหนาหนาเตอะ หนาจังอะ
อะไรนะเตอมาแล้วมาช่วยแล้ว
ตัวผู้ชายอะตัวผู้ชายอะเข้าไปข้างในแล้ว
อยู่บนอยู่ไหนบนเหรอ
อยู่อยู่ข้างในอยู่ข้างใน อยู่ในบ้านอะ
เฮ้ยชิบหายธนู
เนี่ยเออโลหิตดำอะนี่หนาเตอะเลย
โอ้โหมาสองตัว หนาเตอฝั่งตรงข้ามเปิดธนูมาวะเราต้องไม่ยอม เพ <laughs> ราะกูก็มี
<laughs>
<laughs> กูมีไม่เท่าไหร่แล้วศัตรูให้ยิงไปไหนหมดโอ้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 โหโอ้โหโอ้โหตัวพีฟยิงฟรีนะยิงฟรีนะ ยิงฟรีนะนี่ไงยิงฟรีนะยิงฟรีนะ
อืมอืม
นัดเดียว
สูงแต่
นัดเดียว
แต่บ้านแบบนี้นะ
โอเค
ระเบิดโยนให้เพื่อนได้ปะ
ฮะยังไงวะ
ปาปาไปแล้วเพื่อนจะโดนปะ
ไม่โดนดิ
อ๋อ ทำไมไม่โดนวะ
อืม
เนี่ยโดนแล้วนะโดนแล้วนะโดนแล้วนะ
อ๋อจะฆ่ากูจะฆ่ากู
<laughs>
จะจะฆ่ากู อืม
อุ้ยกูจะตายกูจะตาย
หนักอึด
ฟึดฟึดฟึดเลย
นี่
อุ้ย
โอ้ในบ้าน อยู่ในบ้าน
ใช่ อยากเราพิตาจัง
ยากเราไปตาจางห้องที่แล้วห้องแรกกูก็โดนห้องนี้กูจะโดนอีกแล้วเลย
โอ้โหตะเอาไปทำกับข้าวแล้วกัน
อุ้ยจัดแล้ว ไม่เอาไม่ยอมตายแก๊สแล้วก็มีแซกไม่ต้องไปออกแก๊สบ้านเขา
<laughs>
ว้าว
อุ้ยมาไงวะไงวะ
โอ้ยิงดักแล้วไม่มีคนออกมาเลยเว้ย
อือหือ
จ้าเอ๋ ว้ายจ้าเอ๋มาล่ะ
ใจเอตัวเอง
เกิดเกิดกันหน่อยเดินกันหน่อยเร็วฝั่งตรงข้ามเดินกันหน่อยเร็ว
กระเหนาเสือตุ่ม เสือตุ่มเนี่ยเสือตุ่ม นี
สวยซักสวย่ อีกตัวหนึงโอ้โหแมทคิวเลยว่ะ
<laughs> เฮ้ยระเบิดธนูธนู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่เลย love shot เลย love shot เลย love shot เลย ซองซองซอมบี้เหมือนเริ่มไม่ค่อยได้เลยแล้วไม่เริ่มกูยิงแต่ของเกียร์แล้วนะตอนนี้
เริ่มเป็นธนูแล้วโอ้ย
มา ก็เริ่มเริ่มได้ละ
คุณตาโดนเหล่ามายังเนี่ย
ยังยังยังไม่ได้ลดเหลา
ต้องต้องไม่ให้เหล่าหรอมั้ง
อืม อย่าเลย
ตาบอกจะทำไปเพื่ออะไร
<laughs> อย่าเลยทำเพื่ออะไร
<laughs> โอ้ถ้าผมอยู่ฝั่งนู้นคำพูดคนนั้นเป็นจริงเลยนะ
อืม เฮ้ย มาดิวะมาดิวะคนหนึ่งนะ
ออกโยกห้องแบบ
อ่าฮะ
<laughs>
มาฮะโอ้ ระเบิด อืม
ไปไปไปด้วยกัน
อืม ระหว่างนั้นตอนนี้เพิ่งเกิดเพียบเลย
อืม
เฮ้ยเอ้ยแตกคู่
เฮ้ยโอ้โห <laughs>
แตกคู่ อยู่ด้วยกัน
แวน
อยู่ด้วยกันแล้วแตกคู่เลยไอ้แซ่บ
<laughs> นี่พออย่างเงี้ยไม่อยากอยู่ด้วยกันนะ
อืมแตกคู่ อืม
อือหือ พี ซี ไน
นี่ ของเกียนเล่นบ้างของเกียนเล่นบ้างเก็บไว้มันบูดเก็บไว้มันบูดเก็บไว้มันบูด
โอ้โห
อืม
แม่
เฮ้ย
แก๊สทั้งหัวใจ
เอ้ยโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้จะเล่นอะไรต่อแล้วซีรีส์นี้มันก็ประมาณนี้แหละคือแนะนำนะอันนี้ไม่ได้ช่วย จี เอ็ม ขายนะย้ำนะไม่ได้ช่วย จี เอ็ม ขายแต่ว่าซีรีส์นี้คือ เดี๋ยวนะ กูลืมเล่น อี พี ซี ไนน์ ป่ะ
มีด้วยเหรอ นี่ก็ใช่อ่ะ
กูลืมเล่น Arcade Bar ด้วยป่ะ
อาร์คอาร์คเล่นแล้ว
เล่นเหรออาร์เคดบาร์นะอ๋อ
เล่นห้องแรกอ่ะ ห้องแรกอ่ะ
กูลืมเล่น เอ พี ซี ไนน์
อืม
What กูลืม เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผมนะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมคลิปนี้ <laughs> มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณที่ชมคลิปหน้าผมแล้วเจอกันใหม่จ้า
<laughs> เอาจริงไง
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm